อ่าเด็กๆครับโจทย์ข้อนี้แนวเดิมๆนะครับที่เราเคยเรียนกันแต่ว่ามีเลขห้ากับเลขหนึ่งอย่าไปงงครับทำ step เดิม พี่ขอกำหนดนะครับให้ตัวแปร a แทนเลขที่น้อยที่สุดนะครับหกสิบสอง โจทย์แบบนี้ทำได้หลายแบบบางคนเคยเรียนมาแบบไหนทำแบบนั้น บางตำราเอาเลขมากสุด ให้เป็น A บางตำราเอาเลขน้อยสุดให้เป็น A ทำได้หมดนะครับคำตอบออกเหมือนกัน ครับ โอเค n เท่ากับ square root square root a a บวกสอง a บวกสี่ a บวกหก บวกสิบหก แล้วก็ บวกห้า ลบหนึ่ง อ่า ในเมื่อ a เป็นหกสิบสอง หกสิบสี่ก็ต้องบวกไปสอง หกสิบหกต้องบวกไปสี่ หกสิบแปดต้องบวกไปหกนะครับ แล้วเราต้องจับคู่ใหม่เสมอ การจับคู่มองเลขครับ คิดเฉพาะตัวเลขสองบวกสี่บวกกันได้หก ตรงนี้เปรียบเสมือนมันเป็นศูนย์ ศูนย์บวกกันได้หกแสดงว่าต้องเปลี่ยนคู่ เปลี่ยนคู่ครับ อ่าเปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่อ่าและแนวเนี้ยจอพอออกปีที่แล้วนะครับจอพอชอบออกข้อแบบเนี้ยประจำนะครับที่เป็นรู้ซ้อนรู้นะครับใครสอบจอพอก็ พรุ่งนี้มีเรียนเสริมด้วยนะ จับคู่ใหม่ครับ A นะครับคูณกับ A บวกหกครับ แล้วก็ A บวกสอง คูณกับ A บวกสี่ครับ แล้วก็บวกกับสิบหกรูทยาวรูทยาวรูทยาวแล้วก็บวกกับห้า ลบกับหนึ่ง อ่า พอเราเปลี่ยนคู่เสร็จแล้วอ่ะเอาไม้เขียนรูทอีกนะครับเขียนรูทอีกนะครับ อืมมันต้องมีไม้บรรทัดไปสอบนะอย่าลืม เดี๋ยวเขียนรูทไม่สวยนะครับเขาไม่ให้คะแนนตรงนี้ได้เป็น a กำลังสองบวก หก เอ ครับ กระจายเข้าไป วงเล็บไว้ อ่ะวงเล็บไว้จงใจแล้วให้มันคู่กัน a กำลังสองบวกด้วย หก เอ บวกกับแปดครับ บวกสิบหก บวกห้า ลบหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับ วิธีการเช็คง่ายๆ ถ้าเกิดน้องทำมาประมาณสามบรรทัด แล้วเรามาถูกทาง หลักการคือวงเล็บนี้ต้องเหมือนกัน คูณเข้าไปในวงเล็บเลย คูณมันเข้าไปในวงเล็บครับคูณมันเข้าไปตรงนี้ก็จะกลายเป็น a กำลังสองบวกด้วย หก เอ กำลังสอง บวกกับแปดนะครับ a กำลังสองบวกกับ หก เอ ครับ บวกสิบหกนะครับบวกห้าลบหนึ่งครับ น้องจะเห็นว่าตรงนี้กำลังสองตรงนี้กำลังหนึ่งเข้าหลักกำลังสองสมบูรณ์ครับ จัดรูปนะครับให้อยู่ในรูปแบบกำลังสองสมบูรณ์นะครับก็จะได้เป็นหน้ากำลังสอง หน้ากำลังสองนะครับบังเอิญว่ามันเป็นกำลังสองอยู่แล้วบวกด้วยแปด แปดก็คือ สองคูณหน้า สองคูณหน้า แล้วคูณกับหลังก็คือเลขสี่ ถ้าเกิดน้องทำมาถูกต้องทั้งหมดนะครับ เลขหลังมันจะต้องตรงกับเลขนี้ก็คือสี่กำลังสอง เลขที่น้องคิดตัวหลังตัวเนี้ยมันต้องสอดคล้องกับสิบหก ถ้าเราคิดเลขหลังไม่ตรงกับสิบหกน้องผิด เราก็ต้องไปรีเช็ค ขึ้นไปข้างบนใหม่ว่าเออผิดตรงไหน แต่ถ้าตรงกันเนี่ยถูกแน่ครับ อ่าทำไมพี่ต้องทำแบบนี้ครับเพราะว่าเป้าหมายเดียวของเราเนี่ยตอนนี้คือ รูทมันเยอะเราเอารูทออกสักตัวหนึ่งดีไหม อ่าที่ต้องการให้รูทเป็นหายไง การที่รูทหายได้ก็คือกำลังสองสมบูรณ์ครับ พอเราทำมาถึงขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับพี่ก็จะเขียนแบบนี้ a กำลังสองบวกด้วย หก เอ ครับ แล้วก็บวกด้วยสี่ทั้งหมดยกกำลังสอง อ่า บวกห้า ลบหนึ่ง น้องรวบพจน์ตัวนี้ทั้งก้อนนะครับทั้งหมดเลยนะครับ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง หลังจากนั้นนะครับก้อนนี้ก็จะตัดครับ ไปขอโทษลืมห้าครับห้ามอยู่ด้านนอกนี่ <laughs> เอามาขังไม่รู้ซะแล้วห้ามอยู่ด้านนอกครับ บวกห้า ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้น กำลังสองกับรูทก็จะหายไปนะครับมันก็ ตัดไป เหลือเป็น a กำลังสองบวกกับ หก เอ แล้วก็บวกห้าครับ ลบกับหนึ่ง ถูกไหม อ่า a กำลังสองนะครับบวก หก เอ บวกห้าลบหนึ่งครับจดมา บวกสี่นะครับเขียนผิด บวกสี่แล้วก็บวกห้า ลืมเลขสี่ไปตัวหนึ่ง โอเคนะครับเข้าใจหมดนะ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะกลายเป็น a กำลังสองบวกกับ หก เอ บวกเก้าครับ แล้วก็ใช้กำลังสองสมบูรณ์อีกรอบนึงนะครับ มันก็จะกลายเป็น a บวกสาม ทั้งหมดกำลังสอง เพราะว่า a บวกสามกำลังสองเนี่ยถ้าเรากระจายกลับเข้าไปมันก็จะได้ตัวเดิม ทำให้ ไม่คิดรูท ที่จริงเนี่ยตรงเนี้ยเราไม่ควรเขียนว่ามันถ้าน้องเขียนตรงเนี้ย ว่ามันตัดกันเนี่ยก็ได้นะครับเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยข้างในรูทก็เป็นบวกอยู่แล้ว ตรงนี้ก็จะกลายเป็น a บวกสามละ ลบหนึ่ง a บวกสามลบหนึ่งก็คือ a บวกสองครับ a มีค่าเป็นหกสิบสองบวกกับสองได้หกสิบสี่ครับข้อนี้ ข้อนี้เด็กๆต้องตอบหกสิบสี่นะครับอ่ะให้